อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิง อ่ารถเกี่ยวข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าว่าเขาใส่รถนี่ยังเขาเกี่ยวจังไดนะครับนี่ข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดกันหน้านะครับช่วงถาบ้านเขานะครับ อ่าเห็นบ่ครับนี่ข้าวโพด อันนี้คือพ่อเกี่ยวแล้วครับนี่ นะครับปลาข้าวโพดนะครับโพดในกันหน้าเกี่ยวออกกับสิได้บ้านเขาเด้อพี่น้อง อ่าเพิ่นก็ใส่รถเกี่ยวนะครับ นี่รถเกี่ยวคือรถเกี่ยวเขาดิพี่น้อง โอ้ เบิ่งมันมีแต่มีหอดตะแกรงนะครับ เป็นรถอุ่มนะครับเด้อ อ่ะ รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับโอ้ เบิ่งมือมันคือรถเกี่ยวเขานะครับเด้อ นะครับสาวไทยสาวไทยเลยนะครับ ตัวนี้ข้าวโพดงั้นหน้าเด้อครับนี่ ปลูกอยู่ประมาณ สามสี่ไร่นี่แหละครับพ่อได้คาปุ๋ยลงหน้านะครับ ตอนนี้ซื้ออยู่ อ่าแปดบาทหกสิบนะครับมาเมล็ดเกี่ยวออกมาเป็นเมล็ดนะครับ นี่ครับเมล็ดเมล็ดอยู่ในถังนี่ครับ เออ นี่นี่เมล็ดอยู่มองในถังตัวนี้แหละครับ เนี่ยมันเต็มมันก็สิอ่า มันก็สิห้องเขาก็เอาไปเทใส่รถนะครับ พี่น้อง ขี่มันก็จะออกมาด้วยครับนี่ขี่ข้าวโพดนะครับ อ่าออกมา ออกมาพักมันจะออกมาเลยครับนี่ นะครับออกเหลือไว้แต่เมล็ดนะครับเหลือไว้แต่เมล็ดนะครับ ในหันนะครับ นะเบิ่งนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ โอ้เคยเห็นแต่รถเกี่ยวเขาคือกันนะครับเด้อ อ่าเบิ่งไว้ว่าเขาเกี่ยวจังไดบางคนปลูกว่าสิเก็บเอาคนเก็บอ่าเดี๋ยวนี้เขา ใส่รถเกี่ยวเลยครับเป็น เป็นต้นจังซี่นี่ก็คือออกมาเป็นเมล็ดเลยครับไปขายได้เลย ครับเดี๋ยวนี้ ทางอีสานกำลังมาแห้งนะครับเด้อ ชาวบ้านทางอุบลนะครับ ตะกี้ปลูกแต่เขาแล้วก็ อ่าปะงานหน้าไว้นะครับตอนนี้ก็เลย อ่ามี ข้าวโพดนะครับ มาลงก็เห็นให้เกษตรกรเฮามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ มาเบิ่ง โอ้ข้าวโพดเพิ่นก็งามอยู่ครับนี่เบิ่งฟักมันเป็นใหญ่หนึ่งครับ เรื่องพี่น้อง นะ เบิ่งรถเกี่ยวนะครับเด้อ โอ้ก็เกี่ยวไว้อยู่ครับเกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ว่ามันเกี่ยวเข่าแล้วครับ พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ เบิ่งอันทักไตมัน มันสิอันปักนะครับ เอ้ย ตกออกครับฟักมันก็ตกออกมาเลย เป็นเหลือแต่เมล็ดนะครับโอ้เห็ดดีแห้งครับ รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ อ่าไปสิปลูกก็ปลูกได้เลยครับรถเกี่ยวบ่อึดเดียวนี่ครับเขาประยุกต์เอาก็ใส่รถเกี่ยวข้าวไว้ละครับมา ดัดแปลงอุปกรณ์เสริมเอานะครับเด้อ เนี่ยครับ โอ้เกี่ยวได้เร็วนะครับ ตอนนี้เห็นเขามาขายสามสี่ไร่เขาได้อยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่นพอได้ครับ เฮ็ด ข้าวโพดนี่สี่เดือนเขาว่า ปลูกสี่เดือนก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ บางคนก็ว่าไข่ก็ปลูกมันนะครับเพราะว่าปลูกมันมันปลูกปีละเทือนะครับแต่ข้าวโพดนี่อาจจะปีละสองเทือสามเทือก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลัง นิยมปลูกนะครับ พวก ยาพวกเมล็ดพันธุ์นี่ ก็มีหลายนะครับคือน้ำลานเกษตรทั่วไปอ่าเพิ่นมีขายนะครับพวกปุ๋ยพวกหยังวิธีการนะครับ อ่าเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ ครับพี่น้อง แล้วละงานหนึ่งครับ ข้าวเดียวครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ ที่ออกมาเป็นเมล็ดนะครับ เออมางานนี้ต่อ นะครับ แป๊บเดียวนะครับ พี่น้อง อ่า อย่างไรก็ลองไปปลูกดูนะครับ พืชทางเลือกอีกหลังเก็บเกี่ยวเขานะครับ อ่าวันนี้พาพี่น้องมาเบิงนะครับ อ่า วิธีนะครับ อ่าค่ารถเกี่ยวเพิ่นคิดเป็นไร่นะครับเด้อ ไร่ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าคำนวณต้นทุนกำไรแล้วกันเฮาปลูกงามเฮาก็พอได้ใส่อยู่ครับ ค่าเกี่ยวนะครับ อ่า อ่าสวัสดีครับอ่าให้พี่น้องเข้าเบิ่งแค่เท่านี้นะครับเด้อ พืชทางเลือกนะครับ ลองไป ปลูกเบิ่งนะครับศึกษาจากเกษตรเพิ่นนะครับร้านต่างๆอุปกรณ์ทุกอย่างมีขายนะครับ ลงทุนครั้งเดียวเขาก็ใส่ได้หลายปีนะครับ เป็นพืชทางเลือกนะครับตอนนี้เกษตรกรกำลังหันมานิยมปลูกนะครับ โอ้ บางคนก็ร่ำรวยหย่อนเด้อเห็นว่าบางคนว่าสิบไร่นี่ได้เป็นแสนกว่าก็ครับก็มีนะครับ อ่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเกี่ยวข้าวโพดนะครับเด้อ โดยใช้รถเกี่ยวนะครับ โอ้ย ครับ เกี่ยวคือเกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้อง ฝักมันก็หลุดออกเลยนะครับ เอ้ย นะครับ โอ้ มันเด้อพี่น้อง คราวเดียวนะครับ เรียบร้อย <laughs> อ่า เมื่อนี้ โอ้ วิธีการเกี่ยว เบิ่งการเกี่ยวแล้วครับ ลองไปปลูกเบิ่งนะครับเด้อ อ่า สวัสดีครับ